สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับแอ๋ว YouTube อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แอ๋วจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ หรือเป็นแนวทางในการทำอาหารนะคะ มาทำเมนู
ผัดขิงเครื่องในไก่จ้า
ง่ายใครๆก็ทำได้นะคะ เพื่อนๆ ก็ดูนะคะมีอะไรนะคะลำดับแรกนะคะ ก็มีเครื่องในไก่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ มันก็ประกอบไปด้วยกึ๋นนะคะ แล้วก็หัวใจไก่นะคะ แล้วก็มีตับไก่นะคะเพื่อนๆ เห็ดหูหนูนะคะ ขิงนะคะ ต้นหอมนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำพี่แอ๋วก็ขอฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแอ๋ว YouTube ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยจ้า อันดับแรกเราใส่น้ำมันก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันนะคะ ใส่ให้ท่วมตรงนี้นิดหน่อย ไม่ต้องเยอะมากเกินนะคะ คราวนี้เราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ผัดให้หอมนะคะ คราวนี้ก็ใส่ตับลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ผัดมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการไก่ที่สุกเนี่ยนะคะ เขาไม่สุกเต็มร้อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลดไฟลงค่ะ ลดไฟลงนะคะ แล้วก็ปรุงเครื่องนะคะ คราวนี้นะคะ น้ำตาลนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงชูรสนะคะ ปลายช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ ประมาณหนึ่งเหยาะ สองเหยาะนะคะ คราวนี้ใส่ทุกอย่างแล้วนะคะ หอมแขกหรือหอมแดงนะคะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ เห็ดหูหนูนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำเปล่าหรือน้ำซุปนะคะเพื่อนๆน้ำก็จะออกมาจากไอ้เครื่องผัดด้วยนะคะ จะออกตรงหัวหอมแล้วก็จะออกมาจาก ไอ้เห็ดด้วยนะคะ ออกมาจากเครื่องในไก่นะคะจะไม่ใส่พริกนะคะ
สูตรนี้พี่แอ๋วจะ
เพราะว่าเดี๋ยวพี่แอ๋วจะให้อ่า ลูกสาวลูกชายทานได้นะคะ ก็ความเผ็ดของเขาก็ออกมาจากขิงแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ อ่าสุกเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ขิงลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ขิงเลยนะคะ ต้นหอมจ้า ใส่ลงไปเลย คราวนี้แล้วก็ปิดไฟแล้วนะคะเพื่อนๆ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ รสชาติของเขาก็จะออกความ รสชาติของเขาก็จะออกหวานนิดนะคะ หวานนิดๆนะคะ แล้วกลมกล่อมนะคะเพื่อนๆ โอเค เสร็จแล้วนะคะ โอเค เสร็จแล้ว นี่นะคะ ผัดขิงของเรานะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไปดูพี่แอ๋วจัดใส่จานแล้วจ้า ไปดูกันเลยค่ะ
ผัดขิงเครื่องในไก่ก็วางอยู่บนโต๊ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็โอเคนะคะ คลิปนี้พี่แอ๋วขอลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แอ๋ว YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนจ้า บ๊ายบาย